สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีสิงห์ทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับแม่หมอไนซ์อีกครั้งหนึ่ง สำหรับผู้ที่เกิดราศีสิงห์นะคะ คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม แม่หมอไนซ์นับแบบสากลนะคะ แต่ถ้าใครนับแบบไทยแล้วรู้สึกว่ามันโอเคอะฟังแล้วแบบมันใช่สำหรับตัวคุณก็นั่นแหละค่ะ ตัดแบบนั้นก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ สำหรับใครที่เกิดราศีสิงห์หรือผู้ที่เกิดลัคนาสิงห์สามารถรับชมคลิปของแม่หมอไนซ์ได้เลยค่ะ ต้องขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ทุกท่านค่ะ ให้การทำนายดวงในครั้งนี้ถูกต้องแม่นยำนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านค่ะที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของแม่หมอไนซ์เป็นการ support แม่หมอไนซ์นะคะ ให้ทำคลิปออกมาเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ทุกคนน่ารักมากเลย ต้องขอบพระคุณจริงๆ เนาะ เอาล่ะ เรามาเริ่มดูกันเลยนะคะ สำหรับชาวราศีสิงห์ทุกท่าน ราศีสิงห์นะคะ ช่วงนี้คุณเป็นคนที่ต้องสู้ไฟแบบเฮ้ย มีอะไรสู้หมดเลยนะคะ เข้ามาไม่ใช่เรื่องง่ายเลยสำหรับคุณ มันเป็นช่วงเดือนที่คุณต้องต่อสู้ดิ้นรนกับตัวเองค่อนข้างมาก รู้สึกเหนื่อยนะ เหนื่อยไหม เหนื่อย แต่ตัวคุณเองยังมีความพยายามที่ค่อนข้างสูงมากๆนะคะ อะไรได้มาแบบง่ายๆ ไม่ ราศีสิงห์ได้มาแบบโคตรยากเลยนะคะ ตัวคุณเองนะ เหนื่อยนะ เหนื่อยหนักมากเลยนะคะ หน้าบ้านคุณระวังค่ะ สายไฟฟ้าอาจจะมีปัญหาหรือบางทีคือคุณมีเรื่องยุ่งยากเข้ามาหาคุณอยู่ตลอดเวลาให้คุณต้องคอยแก้ไขปัญหาชั่งใจต้อง เอ่อ ตัดสินใจนะคะ แต่กว่าจะสำเร็จได้เนี่ยบอกเลยเหนื่อย เหนื่อยมาก แก้ไขปัญหาเยอะมากนะคะ แล้วตัวคุณช่วงนี้เป็นยังไง ครอบครัวระวังเรื่องของปากเสียงนะคะ การมีปัญหาหรือบ้านคุณเนี่ยต้องซ่อมแซม ข้าวของภายในบ้านเสียหาย ระมัดระวังด้วยนะคะ แล้วตัวคุณเนี่ย คุณแฟนคุณเนี่ยก็เป็นคนที่ไม่อยู่สุขจริงๆ ทำทุกอย่างนะคะ คุณแฟนคุณเนี่ยทำทุกอย่างเลยจริงๆนะคะ เขาเป็นคนที่มีอารมณ์สุนทรีนะ เขาเป็นคนที่แบบ เออมุ่งมั่นตั้งใจ ช่วงนี้เขาจะไม่ค่อยโฟกัสคุณเท่าไหร่ เขาจะไปโฟกัสงานที่เขามีอยู่ อาจจะมีคนเข้ามาหาเขา แต่ด้วยเพราะว่าเขาอะตั้งใจทำงาน เขาไม่สนใจใคร เข้ามาก็เข้ามา แค่นั้นนะคะ ไม่ต้องห่วงไปเนาะ สำหรับตัวคุณแฟน แต่ตัวคุณเองเนี่ย อาจจะมีโปรเจกต์อะไรที่มันพับไปแล้วอะ มันไม่เอาแล้วอะ อาจจะได้กลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่งในการตัดสินใจนะคะ ในการทำอีกครั้งหนึ่งของเรื่องของการงาน ระวังไฟดับค่ะในบ้านนะคะ สังคมตอนนี้คุณเป็นยังไง เรื่องของสังคมคุณตอนนี้ ตัวคุณเองค่อนข้างเข้าสังคมนะคะ ค่อนข้างดูแลตัวเองดีอยู่ ในเรื่องของสังคมที่คุณกำลังจะเข้าไปทดลองทดสอบอยู่นะคะ แต่คุณกำลังชั่งใจอยู่ว่ามันใช่ที่ที่คุณอยู่จริงๆหรือเปล่านะ ตัวคุณเองกำลังเก็บเงิน นะทำอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ แต่คุณกำลังเก็บเงิน เก็บหอมรอมริบ เก็บเล็กผสมน้อย แล้วตัวคุณเองขี้น้อยใจนะคะ แบบตัวคุณดูเหมือนแกร่งกล้าหาญนะ แต่โคตรขี้น้อยใจเลยนะคะ มีอะไรนิดๆหน่อยๆก็เก็บมาคิด แล้วเข้าใจเนาะว่าเหมือนแบบ มันเก็บมาเยอะๆอะเก็บเล็กผสมน้อย เก็บไปเก็บมา เก็บไปเก็บมา ตู้ม ระเบิดขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นบางอย่างคุณก็ปลดปล่อยมันไปบ้าง ใช้ใช้มันไปบ้างนะคะ สำหรับตัวคุณช่วงนี้อาจจะแบบเงินน้อยหอยสังอะ แบบคุณรู้สึกเงินที่อยู่ใน มีใน มีในกระเป๋าหรือในธนาคารคุณมันแบบ เฮ้ย มันน้อยจัง นะคะ อยากได้เยอะกว่านี้ ก็พยายามกันต่อไปบอกแล้วไม่ได้มาอะไรง่ายๆเลย สำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ สิ่งที่คุณ หวังตอนนี้บางทีคุณก็ คุณเหนื่อยอ่ะ คุณอยากหาใครสักคนมาดูแลคุณ อยากหาใครสักคนมาเข้าใจคุณนะคะ แต่ตัวคุณก็ค่อนข้างจะระแวงกับคนที่เข้ามาทางนั้นเลยว่า เออ เขาจะคิดยังไง นะคะ เพราะฉะนั้น บอกแล้วไม่ได้อะไรมาง่ายๆ คุณทำด้วยตัวเองเข้าใจคุณเก่งคุณมีความสามารถแต่บางทีคุณก็ ต้องขอความช่วยเหลือจากผู้อื่นเช่นเดียวกันนะคะ ระวังเรื่องของการโดนทรยศหักหลังสำหรับเรื่องของเพื่อนฝูงชาวราศีสิงห์นะคะ เรื่องของการงาน การงานคุณไปเรื่อยๆเลยค่ะ คุณจะมีโปรเจกต์เข้ามา คุณทำงานได้แม้กระทั่งอยู่ที่บ้าน แต่งานไม่ได้มาแค่อย่างเดียว คุณจะมีงานเข้ามาอีกเพียบเลยนะคะ มีคนยื่นงานมาให้คุณหรือโยนงาน โยนเลยนะ ใช้คำว่าโยน โยนงานมาให้คุณทำ นะ ชาวราศีสิงห์ก้มหน้าก้มตารับต่อไปนะคะ เรื่องของการเงิน ถึงคิดว่าตัวเองไม่ค่อยมีนะ แต่จริงๆมี มีคนคอย เออ คอยช่วยด้วยซ้ำสำหรับเรื่องของเงิน ช่วยใช้เงิน ไม่ใช่ ไม่ใช่ ช่วย เรื่องเงินให้คุณไม่ขาดแคลนนะคะ แต่คุณเองนั่นแหละที่แบบไม่อยากให้คนอื่นช่วย ตัวคุณเองนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเรื่องของความรักช่วงนี้เป็นไงจ๊ะ เรื่องของความรักมันเหมือนโปรโมชั่นนะคะ เวลารักรักมาก ติดกันแบบติดมากๆเลยนะคะ สำหรับชาวราศีสิงห์เนี่ยนะคะ แต่ตัวคุณเองอ่ะก็ค่อนข้างวางฟอร์มอะจ้ะนะคะ ค่อนข้างวางฟอร์มนิดนึงนะคะ เนื้อหอม ชาวราศีสิงห์เนื้อหอม มีคนเข้ามาให้ ดูเยอะ ให้เลือกเยอะ ยิ่งถึงมีแฟนแล้วก็ยังมีเข้ามานะคะ แล้วตัวคุณเนี่ย ชาวราศีสิงห์ ปัญหาเรื่องครอบครัวมี มีกันทุกที่ค่ะ แต่ว่าจะมีปัญหาก็ต่อเมื่อคุณเดินทางนะคะ สำหรับชาวราศีสิงห์ ปัญหาคุณแก้ไขได้ไหม แก้ไขได้ค่ะ ไม่มีปัญหาคุณพร้อม พร้อมที่จะไฟเห็นไหมคะ คุณพร้อมจริงๆ เรื่องของความการไฟเนี่ย ไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่พร้อมสู้มากๆสำหรับชาวราศีสิงห์ คนที่ยังไม่มีใครเป็นยังไง คนที่ยังไม่มีใครก็ยังไม่มีต่อไปนะคะ ถึงมีเข้ามาให้คุณเลือกแต่คุณก็ยังเลือกไม่ได้อยู่ดีนะ บอกเลยว่าคุณกำลังมองอยู่ แต่ก็ยังแบบยังไม่เอาอะนะคะ คุณยังไม่พร้อมที่จะมีใครเข้ามานะ เอาละเรื่องของโชคลาภชาวราศีสิงห์เป็นอย่างไร เรื่องของโชคลาภคุณมีโชคลาภไหม มีค่ะ สำหรับเรื่องของโชคลาภหาได้จากคนใกล้ตัวนะ ไม่ได้มาจากตัวเอง มาจากผู้อื่นสำหรับเรื่องของโชคลาภนะคะ แล้วคุณมีคนคอยที่แบบบอกเลขอะเยอะนะจ๊ะ ชาวราศีสิงห์ <laughs> ระวังนะคะ เรื่องของที่บ้านอาจจะมีอะไรแตกหักเสียหาย อันนี้เตือนแล้วนะ บอกแล้วนะ เออเรื่องของสุขภาพเป็นอย่างไร เรื่องของสุขภาพของชาวราศีสิงห์นะคะ เรื่องสุขภาพเนี่ยอาจจะเป็นที่ข้อขาค่ะนะคะ ระมัดระวังเรื่องของข้อขาให้ดีนะคะ อย่าทำอะไรโลดโผนมากจนเกินไป ช่วงนี้ปวดเมื่อย ปวดไปหมด เมื่อยไปหมดนะคะ สำหรับชาวราศีสิงห์ ก็มันโหมงานหนักอะนะคะ มันไม่ปวดไม่เมื่อยได้ยังไงนะคะ เอาละค่ะ ก็จบลงไปแล้วสำหรับการทำนายดวงของชาวราศีสิงห์ในเดือนกรกฎาคม ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆนะคะ ทุกท่านเลยที่เข้ามาดูนะคะ กับคลิปของแม่หมอไนซ์ เอ่อ ผิดถูกยังไงก็ขอประทานอภัยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับแม่หมอไนซ์ด้วยนะคะ ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ขอให้ทุกคนทุกท่านประสบความสำเร็จ อะไรที่ติดที่ขัดก็ขอให้มันหายไปให้หมดนะคะ ต้องขอบพระคุณทุกท่านค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีนะคะ สวัสดี